ความอยากจะให้เพื่อนได้รับการบำรุง
ทำไมทำยังไง
เรื่องต่อมาที่ลพบุรีนี้เลย เกี่ยวกับความสวย ความงาม ความเนียนความนุ่ม
ได้เลยเหรอ
เหมาะกับเพื่อน เพื่อนรักสวยรักงามคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้
อ๋อ <laughs>
นี่เลย
เออ
ลพบุรีปันละมาปันผสมผสมปนเปกันเข้ามา นี่คือ
คือ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดพิธีส่งมอบศูนย์การเรียนรู้ และสื่อโครงการดินสอพองซอฟต์พาวเวอร์
อ๋อเขาพัฒนาเครื่องสตุดินสอพองก็คือกระบวนการทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วนำมาร่อนตะแกรงจนเนื้อนี่มันเนียนละเอียดแบบ นุ่มนิ่มอ่ะเออ
เอาจริงๆนะเวลาสงกรานต์กรุงเทพห้ามเล่นดินสอพองมันเสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะ
มันเป็นความสุขเหมือนกันนะคุณผู้ชม
มันได้มา
เนื้อเนื้อมันเนาะ
ปะโป๊ะปะเป๊ะ
เออ
ตึกตักตะปะปะปุ๊ปุ๊อย่างนี้เหรอ
ดู TikTok ดู TikTok ว่ะ
<laughs>
<laughs> ดู TikTok เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
เออ
งานนี้ก็ทำจริงโชว์จริงทาก็ต้องทาจริง
เอาให้ผิวมันขาวเลยเงี้ยหรอ
อ่ามันก็เป็นแบบว่าความบำรุงได้ด้วยอ่ามีแบบน้องนางแบบมาทาปุ๊บผิวเนียนปั๊บ
เอาเหรอ ขาวใสเลยนะ
ขาวใสเลย
ขาวใสไม่พอเอาไฟฉายส่อง
โอ้มันเหมือนผีนะ
<laughs> แล้วพอหันมาเห็นอีกคน
เออ
มาทาให้พี่ๆนักข่าวรุ่นใหญ่กันบ้างโอ้
เออ
ทาแล้วเนียนนุ่มยังไงเอาไปฟังกันเลย
แก้มนุ่มมากเลยค่ะเนี่ย แสดงว่าแสดงว่าใช้ประจำ มีสาวๆมาทาให้บรรยากาศมันก็ดีเออมันก็แบบได้พอกระชุ่มกระชวยน่ารักน่ารักกันบ้าง
แล้วดินสอพองนี่เขาไม่ใช่แค่แบบเอามาใช้วันสงกรานต์นะ
อืม
ตอนนี้ก้าวสู่ระดับซอฟต์พาวเวอร์แล้ว
ไอ้ยา
มันไปไกลแบบว่าระดับโลกนะมันจะโกอินเตอร์แล้วนะ
นั่นไง นั่นไง
มันจะห้ามมันจะต้านกันไม่อยู่แล้วนะเนี่ยเออ
พอเห็นความดีงามแบบนี้อยากจะลองถามคุณผู้ชมถามเพื่อนว่าเราควรต้องใช้ไหมแบบประทินผิวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแนะนำเปลี่ยนจากปะทินเป็นโบก
โบก
ลักษณะเดียวกับปูน
ก็คือฝังโบกแล้วก็แบบไปเลย
<laughs> ไม่อยากให้เพื่อนแบบไปอบแล้วขาวใสอย่างนี้ไปเลย
อ่า
เอาเป็นว่าช่วงนี้พักกันครู่เดียว